ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
เป็นคลิปการพยากรณ์ในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวตุลนะคะ อ่า ถ้าใครชมคลิปของอาจารย์แล้วรบกวนนิดนึงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ แชร์ๆไปให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะได้บุญด้วยกันนะ เหมือนกับว่า ให้เพื่อนๆได้ดูคลิปเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ อะไรที่แบบ เอ่อ มันไม่ดีก็ให้ไปแบบ เอ่อ ปรับปรุงแก้ไขหรือว่า เอ่อ ดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิตก็แล้วกันนะคะ อ่า ก็ถือว่าดูชิวๆก็แล้วกันนะคะ อย่าซีเรียสนะ อุ๊ย ทำไมลัคนาราศีเมษไม่ได้พ่อพิฆเนศเนี่ย อิจฉาจุงเบย อ่า ชาวลัคนาราศีตุลไพ่ดีมาก นะคะ ได้เศียรพระนารายณ์เบอร์ห้า แล้วก็ได้เศียรพ่อพิฆเนศ เก้าหน้า แล้วก็ได้เศียรพระศิวะนะคะ อ่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครึ่งปีแรก ชาวลัคนาราศีตุลจะเหนื่อย บอกเลยนะคะ จะเหนื่อยกับหน้าที่การงานสุดๆเลยนะคะ ถ้าเป็นภาษาแบบว่านี่หน่อยก็เหนื่อยโคตรๆอะประมาณเนี้ย แต่ได้เงิน นะคะ ได้เงิน แล้วก็มีความโชคดี แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อน มีโอกาสที่จะได้ไปรีแลกซ์บ้างนะคะ หลังจากที่ทำงานหนักมามาก แล้วก็ต้องรู้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องเพิ่มทักษะตัวเอง ดีดตัวเองขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะคุณได้เศียรพระศิวะ บ่งบอกว่าคุณอาจจะได้ เรียน เอ่อ ในเขาเรียกแนวทางใหม่ แขนงใหม่ ได้ศึกษาอาชีพใหม่ หรือว่าได้ศึกษาทฤษฎีอะไรในรูปแบบใหม่ในการทำงานและในการดำเนินชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็หนักหน่วงเหมือนกันนะ นะคะ ไพ่อันนี้เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะ ในสามใบเนี้ยนะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเรื่อง เอ่อ ครอบครัว เรื่องการเปิดโลกทัศน์ในการแบบ เอ่อ ท่องเที่ยว แล้วก็เปิดโลกทัศน์สิ่งใหม่ๆในเรื่องการทำงาน นะคะ แต่มีความโชคดีเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลแบบ แบบสุดๆเลยอ่ะนะ มีความโชคดีในหลายๆด้านเข้ามาในชีวิตของตัวเองเลยนะคะ แต่ก็จะต้องยอมรับมันว่ามันมาพร้อมกับความเหนื่อย ความหน่าย ความแบบเซ็งโลกเงี้ย เอ่อ ความที่แบบโอ๊ยฉันอยากไปให้มันแบบพ้นๆสักทีเหอะ ไอ้วงการเนี้ย ไอ้แบบนี้อะไรเงี้ย แต่มันไปไม่ได้ไงนะคะ เพราะความโชคดีมันก็รออยู่อ่ะ ทิ้งไปก็เสียดายอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ความเหนื่อย ความอะไรพวกนี้มันทำให้เราหดหู่ท้อแท้ ถ้าเกิดแบบเราเซ็ง แต่อาจารย์เชื่อว่าชาวลัคนาราศีตุลเป็นนักสู้ เพราะฉะนั้นความสำเร็จจะเกิดขึ้น มันจะเป็นแบบช่วงเล็กๆอ่ะ ที่เราจะต้องศึกษาอะไรใหม่ๆอ่ะ เนี่ย ศึกษาแบบตำรับตำราใหม่ หรือศึกษาทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับการทำงาน มีคนแบบอาจจะแบบยัดเยียดข้อมูลยัดเยียดความรู้ให้เรา หรือส่งเราไปเรียนก็ได้ เพื่อที่จะมาพัฒนาองค์กรหรืออะไรให้มันดีขึ้น แล้วก็ทำให้เรารับภาระหน้าที่แบบหนักหน่วงนะ จาก จากไพ่เศียรพระนารายณ์เนี่ยนะ ทำให้เราจะต้องแบบดูแลทุกสิ่งทุกอย่างหนักหน่วง เพราะว่าเศียรพ่อนารายณ์เนี่ยจะเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นผู้ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชาวตุลครึ่งปีแรกเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเซ็งเหนื่อย ทำไมฉันต้องรับผิดชอบเยอะ ทำไมฉันต้องดูแลคนอื่นด้วยอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ฉันดูแลตัวเองฉันก็จะเอาตัวเองไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปรับแบกหน้าแบกหน้าที่เพื่อที่จะแบบ เอ่อ ดูแลคนอื่นอีกอะ อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้แบบ มันมี pressure กดดันตัวเอง ในจุดจุดหนึ่งเราอาจจะคิดแบบที่อาจารย์พูดนะ แต่ให้ให้ฟังคลิปนี้แล้วจำไว้เลยว่าดีแล้วที่เป็นแบบนั้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะทำให้ตุลน่ะเก่งขึ้น นะ เก่งขึ้นแล้วก็เปิดโลกทัศน์แบบที่อาจารย์พูดเมื่อกี้หลายๆอย่างนะ เก่งขึ้น มองเห็นโลกใบนี้กว้างขึ้นนะ มี vision ที่มันแบบดีขึ้น แล้วก็มี attitude ที่มันดีขึ้นด้วยนะคะ นะ มันเหมือนกับว่าทำให้เราอะเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นะคะ เอ่อ แล้วคนที่แบบ เอ่อ มีคุณวุฒิ มีวัยวุฒิพร้อม ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างสูงเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ อย่างเช่น คนที่มีอายุแบบว่า ห้าสิบ อัพ อย่างเงี้ยนะ ก็จะประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตเลยในช่วงจังหวะนี้เหมือนกันนะคะ นะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ ต้องการมีกิจการเป็นของตัวเองนะ อย่างเช่นคนที่อายุแบบว่ามากแล้วอะไรเงี้ย ครึ่งคนเข้าไปแล้วอย่างเงี้ย ก็จะทำธุรกิจประสบความสำเร็จมากนะคะ เป็น เป็นครึ่งปีแรกที่โกยเงินโกยทองโกยทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย ส่วนแบบวัยทำงานที่เป็นแบบวัยเด็กๆอ่ะ ยี่สิบกว่า สามสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เปิดโลกทัศน์แบบที่อาจารย์พูดมาแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนคนโต เขามีทุกสิ่งทุกอย่างและคุณวุฒิวัยวุฒิพร้อมก็จะประสบความสำเร็จถึงขีดสุดเลย นะคะ เอ่อ แต่ก็จะมีเรื่องเตือนนิดนึง เอ่อ คนเราดวงจะขึ้นหรืออะไรมีมารผจญให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ นะคะ เอ่อ ชาวลัคนาราศีตุลนะระวังอุบัติเหตุให้มากนะคะ รถลาขึ้นรถลงเรือไม่ว่าจะเดินจะเหินจะนั่งมอเตอร์ไซค์จะนั่งวินจะนั่งแท็กซี่อะไรก็ตามแต่หนึ่งระวังระวังเรื่องโรคติดต่อนะที่เป็นนะตอนนี้ก็คือเรื่องโควิดนะสองคือสุขภาพที่มันไม่แข็งแรง อ่าจากที่เราเคยแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะแบบรู้สึกแบบโอ๊ยร่างกายฉันอ่อนแอร่างกายฉันต้องการพักผ่อนอะไรนิดอะไรหน่อยฉันก็แย่อย่างเงี้ยอ่าร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแล้วทีนี้นะคะอาจจะสืบเนื่องมาจากหนึ่งความเครียด นะความเครียด การที่แบบเครียดไม่ได้พักผ่อนเอาจริงเอาจังซีเรียสกับมันมากมันจะทำให้เราเกิดโรคใหม่ๆขึ้นมานะเอ่อ โรคที่จะเกิดขึ้นกับชาวตุลในครึ่งปีแรกให้ระวังหนึ่งโรคเครียดสองโรคกระเพาะ สามเอ่อเส้นเลือดในสมองตีบ นี้ต้องระวังนะคะเกี่ยวกับโรคเลือดนะเกี่ยวกับเรื่องความดันนะคะ เอ่อตุลจะต้องระวังในปีหน้านี้ก็จะมีโรคแบบนี้เกิดขึ้นส่วนใครที่เป็นอยู่แล้วก็ระวังมันกำเริบขึ้นมานะคะแต่ว่ายังควบคุมได้ ยังควบคุมได้ยังยังไม่ถึงกับมันจะระเบิดซะทีเดียวไม่ใช่นะคะอ่านะแต่อันนี้อาจารย์ดูโดยรวมนะ ดูโดยรวมนะคะไม่ได้เอาดวงใครมาดูมันอาจจะมีคนที่แบบแบบว่า เอ่อไม่ดูแลตัวเองปล่อยปละละเลยจนถึงขั้นที่มันจะต้องบูมระเบิดอะไรอย่างนี้ก็มีนะแต่อันเนี้ยก็อยากจะเตือนเอาไว้นะคะอยากจะเตือนเอาไว้ว่า ในส่วนหนึ่งที่แบบว่าเรากำลังดวงขึ้นเรากำลังจะมีอะไรที่มันดีขึ้นมันก็จะมีมารผจญพวกนี้มาขัดเราบางคนก็ อาจจะขัดโชคขัดลาภด้วยสุขภาพเป็นทุกขลาภของเรานะคะสุขภาพอาจจะเป็นทุกขลาภ อย่างเงี้ยนะหรืออุบัติเหตุจะทำให้เราเป็นทุกขลาภก็เป็นได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตุลควรระวัง ก็คือสิ่งที่อาจารย์กล่าวมาแล้วสิ่งที่จะทำให้ทุเลาคือต้องพยายามสวดมนต์ทุกวันนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาใส่บาตรบ้างนะ เอ่ออาจารย์เชื่อว่าคนที่ดูคลิปหรือฟังคลิปอยู่เนี่ย ใส่บาตรเนี่ยวันวันหนึ่งก็ไม่เคยใส่เลยมี เพราะฉะนั้นหลังจากที่ฟังคลิปแล้วอ่ะ พยายามนะเอ่อใส่บาตรบ้างนะคะถ้าถ้าทำไม่ได้วันหยุดให้ตื่นแล้วไปใส่บาตรบ้างอาทิตย์ละหนึ่งวันก็ยังดีนะคะพยายามทำและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร มากๆแล้วก็ให้เทวดาประจำวันเกิด ให้ทำแบบนี้แล้วก็ทำบุญทำทานทานศีลภาวนาทำให้ครบเลยนะคะ ไปไหนก็ได้พยายาม เอ่อเพื่อนไปวัดเราไปนะคะเราอย่าบอกว่าเราไม่มีเวลาเพราะว่าเวลามีเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าเราจะหาทาง ที่จะไปทำบุญได้มากน้อยแค่ไหนมันอยู่กับความตั้งใจนะบางที ดวงเรามันเริ่มดีเริ่มขึ้นหุยเราก็จะมุ่งเอาแต่งานเอาแต่งานเอาแต่งานทีนี้เราลืมมองเรื่องเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องบุญที่จะมาอุดหนุนเราเนี่ยกลายเป็นว่าไปพ่องเรื่องนั้นปุ๊บ ไอ้เจ้ากรรมนี่แหละมันอาจจะมาตัดแข้งตัดขาให้เรา อะไรสักอย่างเกิดเป็นทุกขลาภแล้วไม่สามารถที่จะทำงานนั้นได้เต็มที่ เพราะฉะนั้น เอ่อ การทำบุญ หรือการทำทานศีลภาวนาเนี่ยมันเป็นการทำคู่กันเกี่ยวกับการทำมาหากินมันจะได้แบบอุดหนุนเลเวลเท่าๆกันนะคะ ไม่ใช่ว่าหน้าที่การงานเราสูงขึ้นแต่ว่าบุญเราก็อยู่แค่เนี้ยระดับเนี้ยนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะจบเลยนะ ระยะยาวมันไปไม่รอด มันจะได้เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นนะคะของตุลนะ เพราะฉะนั้นตุลจำไว้เลยนะ ห้ามห่างเรื่องการทำบุญทุกเพศทุกวัยเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงวัยไหนของชีวิตก็แล้วแต่ เพราะว่าครึ่งปีหน้าเนี่ยมันเริ่มโอเคแล้ว เพราะฉะนั้นทำบุญทำทานให้เยอะๆ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ อ่าทำบุญให้หนักๆหน่อยนะ อืม นอกนั้นอยากให้ตุลไปทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ ศพไร้ญาติ บริจาคโลง บริจาคผ้าขาวซะ นะคะ แล้วก็ไปตามโรงพยาบาล ใครที่พอกล้าหน่อยก็ไปเป็นอาสาที่แบบว่าไปอยู่ห้องดับจิตอะ ไปแบบว่าช่วยเขาแต่งหน้าศพเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าศพคือทำทาน นะคะ ทำทานอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับคนที่ตายไปแล้ว แบบเนี้ยบริจาคทานไปช่วยเขา ตามโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะ เหมือน เหมือนคุณจิ๊กนวรัตน์ยุตนันท์ที่เขาทำอ่ะ อ่า เราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก ขอให้เราไปมีได้มีส่วนร่วม นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ให้ทำ อันเนี้ยอาจารย์บอกแก้เคล็ดนะ เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกมา ตุลจะต้องฝึกจิตให้ตัวเองกล้าแข็งแล้วทำทานแบบนี้ แล้วมันจะได้เงินมหาศาลเลย มันจะแบบเป็นอานิสงส์ผลบุญที่ดันให้ชีวิตตุลน่ะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นะ อานิสงส์ที่ช่วยคนที่เขาล่วงลับไปแล้วอะไรพวกนี้นะคะ นะ อันนี้มันเป็นเคล็ดลับที่ มันเป็นทางอ้อมที่อาจารย์บอกก็แล้วกันนะ คิด คิดไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ไม่ ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าบางอย่างเทวดาบอกมาเนี่ยห้ามสงสัย อาจารย์เคยสงสัยนะ จนทุกวันนี้ไม่สงสัยแล้วให้ทำอะไรก็ทำหมด นะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ท่านบอกมานะ อ่า ใครที่สวดมนต์นั่งกรรมฐานเยอะจะเข้าใจว่าการทำแบบนี้มัน มันเพราะอะไรนะ บางอย่างอาจารย์ไม่สามารถพูดในคลิปได้หมด เดี๋ยวจะหาว่า อะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่อยากจะพูดนะ พูดเอาคร่าวๆ เอาไว้ที่แบบว่า เออ เข้าใจกันให้ทำประมาณอย่างนี้ก็แล้วกันนะ แล้วคุณก็จะดีเองในอนาคต อ่า ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องอื่นของตุลโอเคดีหมด เพราะคุณได้เศียรพระพิฆเนศอยู่แล้วนะ อาจารย์ก็จะพูดแค่หลักๆเท่านั้นเองนะคะ นะ แล้วก็ อืม ถ้าจะถามว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องคู่ครองเรื่องอะไรเงี้ย ยังในไพ่เนี่ยยังไม่มี ไพ่นี้มีแต่ผู้ชายมันมีแต่เรื่องงานงานเงินเงินแบบนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นพักไว้เลย ครึ่งปีหน้าเนี่ย ตุลลุยงานสถานเดียวแล้วตุลจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ไปทำแก้เคล็ดอะไรเสริมดวงแบบที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ยิ่งฉลุยเลยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมานะ ก็อาจารย์ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เอ่อ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกที่ทุกสถานทุกหนแห่งที่คุณจะไป แล้วขอให้คุณได้โชคได้ลาภประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูงสุดในชีวิตเลยนะคะนะแล้วก็ได้ลบเอ่อขอโทษแล้วก็ให้ชาวลัคนาราศีตุลได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีๆเข้ามารับพลังบวกเข้ามาในชีวิตเยอะๆนะคะ อ่าก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราไปชมในคลิปรายเดือนกันนะคะขอบคุณค่ะ